ทฤษฎีการล่าอาณานิคมและจัดตั้ง เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะยึดดินแดนปาเลสไตน์ได้ต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ฉันใช้คำที่อ่อนหน่อยว่าเป็น ethnic cleansing แท้จริงมันคือ genocide แต่เรื่องนี้จริงๆแล้วอีแลนเปเป้ซึ่งเป็นนักปราชญ์ชาวยิวด้วยซ้ำนะครับยิ่งกว่าอเมริกันอีกก็พูดมาชัดเจน ว่ามันทำมานานแล้วตั้งแต่เริ่มที่ ตั้งรัฐ อิสราเอลขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วฆ่ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยอิทธิพลในการควบคุมสื่อของอิสราเอลเนี่ย มันทำให้ โลกไม่ค่อยรับรู้เท่าไหร่ ชาวปาเลสไตน์ก็ถูกเข่นฆ่าถูก ethnic cleansing มาโดยตลอดนะครับอย่างต่อเนื่องเมื่อความจริงปรากฏ ความเท็จก็ต้องจางหายไป เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ฮามาสได้ลุกขึ้นต่อต้านความจริงโดยสิทธิ์อันชอบธรรมเขาเลยและอิสราเอลจะอ้างในกฎหมายระหว่างประเทศว่าปกป้องตัวเองไม่ได้เพราะเป็นดินแดนที่ตัวเองยึดครอง นะครับเพราะงั้นเขาขึ้นมาต่อต้านมาต่อสู้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมแต่ว่าทุกคนก็พยายามประณามว่าเนี่ยแหละเพราะฮามาสไป โจมตีตรงนั้นแหละถึงได้ทำให้เขามาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เปล่าเลยเป้าหมายเขาต้องการฆ่าอยู่แล้วแต่หาเหตุนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะงั้นเนี่ย แล้วชาวโลกก็ตื่นตัวขึ้นมาหลังจากที่คนปาเลสไตน์ได้สูญเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากได้พ้นจากมายาคติที่อิสราเอลสร้างมาโดยตลอด นะครับเมื่อก่อนอิสราเอลก็จะขายภาพความน่าสงสารจากโฮโลคอสต์นะครับทุกคนก็เห็นอกเห็นใจนะครับแม้แต่ปัจจุบันก็พยายามจะเอาภาพนั้นขึ้นมาแต่ว่าความจริงเหล่านี้ มันถูกเปิดเผยโดยสื่อแม้ว่าสื่อตะวันตกพยายามจะ tone down ในเรื่องเหล่านี้แต่มันก็ไม่อาจจะหนีความจริงเพราะมันมีสื่อทางเลือกอื่นๆอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ย ถึงบอกว่าอิสราเอลเนี่ยโดยความตั้งใจตอนนี้ต้องบอกได้ว่าไม่ต้องการแก้ปัญหาในวิธีอื่นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องประชาธิปไตยไม่ว่าจะการยกเลิกเรื่องอพาร์ไทด์การเหยียดผิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเขาตั้งใจอย่างเดียวจะยึดดินแดนปาเลสไตน์ให้ได้วิธีจะยึดชาวปาเลสไตน์ให้ได้เพราะไม่มีใครยอมรับชาวปาเลสไตน์ให้อพยพไปหรือออกไปไม่ได้เนี่ย มันก็มีทางเดียวคือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้หมด อันนี้คือหลักเลยนะครับแล้วถามว่าถ้าเนทันยาฮูถูกลอบสังหารนี่อิสราเอลจะเปลี่ยนนโยบายไหม ก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะเวลานี้กระแสการเมืองในอิสราเอลเนี่ย มันมาถูกขวาสุดโต่งแล้ว ผมอยากยกตัวอย่างว่าขนาดหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเนี่ย คือลาปีด หรือว่าเบนเนตนัฟตาลีเนี่ยเรียกว่าขวาตัวพ่อแล้วนะ ปรากฏว่ายังเป็นฝ่ายค้านเพราะงั้นไอ้ขวาสุดโต่งตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น อิตามะเบงกวีหรือว่าโยเอฟกาแลนสโมทริชนะครับรัฐมนตรีคลังเนี่ยพวกนี้มันขวาแบบสุดโต่งแล้วมันคือต้องการฆ่าอย่างเดียวอะต้องพูดอย่างนั้นงั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนเนทันยาฮูหรือไม่เช่นสมมติว่าไปลอบสังหารเนทันยาฮูนี่นะนโยบายมันไม่เปลี่ยนและกระแสของ คนอิสราเอลนะครับพวกซาวนิสมันแรงกว่าฝ่าย doctrine เรียกว่าฝ่าย ที่ทำตามเตารอดเนี่ย มากกว่าเยอะ เวลาพวกนั้นออกมาประท้วงเนี่ยไอ้หน่วยรักษาความปลอดภัยของอิสราเอลเนี่ยมันจะปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือฝ่ายไซออนิสต์เนี่ยบุกเข้าไปไล่กระทืบด้วยซ้ำ พวกนั้นถูกกระทำย่ำยีบาดเจ็บไปเยอะแยะนะครับเพราะงั้นกระแสมันมาตรงนี้แล้วพวกที่อพยพมาอยู่ก็ไม่มีใครคิดจะอพยพไปที่อื่นหรอกครับมันต้องการจะยึดครอง เพราะงั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่อโลกได้ตื่นตัวได้เห็นความจริงก็รู้ถึงความทารุณโหดร้ายและการเข่นฆ่ามันต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ทำชาวปาเลสไตน์ก็จะต้องถูกเข่นฆ่าไปโดยลำดับ ทุกวันนี้เนี่ยมันหยุดไหมก็ไม่หยุดทำการเข่นฆ่าซึ่งถ้าทำบ่อยๆแล้วเราหยุดพูดเราไม่พูดเรื่องนี้เลยไม่แสดงเจตจำนงที่จะประท้วง ก็จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาแล้วสุดท้ายมันจะถูกกลืนหายไปจากหน้าข่าวมันก็ฆ่าต่อไปนะครับจนกว่าจะหมดนะครับหรือว่าจะมีประเทศใดประเทศหนึ่งยอมรับให้ไปอยู่ได้ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวล แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือทางปฏิบัติ ปรากฏว่าองค์การสหประชาชาติก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนาโต้ แต่นาโต้เนี่ยไม่ใช่องค์กรร่วมมือทางทหารนะมันคือคำว่า no action talk only คือได้แต่พูดแต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วส่วนองค์กรของมุสลิม ก็คือ OIC ก็กลายเป็นคำว่า OIC คือโอฉันเพิ่งมาเห็นแล้วนะจบนะฮะไม่มี คำแนะนำหรือข้อเสนออะไรที่เป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติเอาละเราไม่พูดเรื่องความรุนแรงไม่ต้องใช้กำลังรักษาสันติภาพก็ได้ แต่มีไหมมติของสหประชาชาติหรือมติ OIC ที่จะทำเหมือนกับที่เรา sanction แอฟริกาใต้ที่เป็นรัฐบาลอพาร์ไทด์คือเหยียดผิวนั่นก็คือการ sanction อิสราเอล นะครับกันอย่างเป็นรูปธรรมหรือ BDS แต่ปรากฏในทางตรงข้ามในอเมริกาถ้าคุณทำ BDS คุณผิดกฎหมายนะครับถือว่า anti-Semitic แต่ว่าถ้าทั่วโลกทำกันเนี่ยมันจะมีผลในการกดดันอิสราเอลได้อย่างมากเพราะทุกวันนี้เนี่ย สภาพเศรษฐกิจของอิสราเอลในการทำสงครามเนี่ยมันมีต้นทุนเยอะ เสียค่าใช้จ่ายเยอะ ที่มีการประเมินกันเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายประมาณวันละ 10,000 ล้านบาท ไม่น้อยนะครับเพราะอะไรเพราะว่านอกจากค่าใช้จ่ายในการทำสงครามแล้วมันต้องไปชดเชยการที่เกณฑ์แรงงานมันเป็นกำลังสำรองต้องไปชดเชยกำลังผลิตที่เขาถูกลดไปต้องชดเชย การที่ต้องจ้างคนต่างประเทศมาทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการทำเป็นรูปธรรมในวิธีนี้เป็นวิธีทางสันติที่อาจจะทำได้เราอยากเห็นอย่างนั้นแต่ถามว่าแล้วมีใครพูดกันบ้างไหมใน OIC หรือใน NATO สหประชาชาติมันไม่มีการเสนอไม่มีการริเริ่มอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะรู้สึกเศร้าใจนะแล้วก็เห็นใจชาวกาซาอย่างมากแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าการเข่นฆ่าของอิสราเอลเนี่ยมันกลายเป็นความเคยชิน ตกไปจากหน้าข่าวไม่มีการพูดถึงเรื่อยๆมันก็จะฆ่าไปอย่างนี้แหละครับนะครับและเราก็ได้แต่ OIC คืออ้อถูกฆ่าไปแล้ว กลุ่มอาหรับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เวลานี้ก็ประกาศเป็นกลาง แต่ก็เป็นกลางในกลางยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เช่นยกตัวอย่าง เวลานี้อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยอยู่ห่างกันมีประเทศกั้นอยู่ ถามว่าเวลาอิหร่านจะไปโจมตีอิสราเอลเนี่ยพวกนี้เปิดน่านฟ้าให้ไหมหรือช่วยปกป้องนะครับในทำนองกลับกันถ้าอิสราเอลจะไปโจมตีอิหร่านเนี่ยจะเปิดน่านฟ้าให้หรือเปล่า มันต้องดูกันจริงๆว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะงั้นในองค์การสหประชาชาติถึงแม้จะเป็นการกลั่นกรองและบันทึกในทางประวัติศาสตร์ แต่มันเป็นการแสดงวาทกรรม ผมมองว่ามันแค่นั้นไม่ได้มีผลในทางปฏิบัติ มีข้อเสนออะไรไหมไม่มี หรือเสนอก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องน่าเศร้าและเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามว่ามันหนักหนาสาหัสเพียงใดสำหรับชาวปาเลสไตน์แต่ก็อย่างน้อยก็ดีใจว่าไอ้วันที่ 7 และวันที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยโลกได้รับรู้ ได้เห็นละว่ามันทำกันอย่างไร มันทารุณโหดร้ายและเข่นฆ่าประชาชนอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับมาพูดถึงว่าแล้วประเทศไทยควรจะมีท่าทีอย่างไร ประเทศไทยเวลานี้ก็ยืนด้วยหลักการว่ามันผิดกฎหมาย ผิดหลักมนุษยธรรม เพราะงั้นก็อยู่ข้างนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือเราควรจะทำได้มากกว่านั้นหรือไม่ นั่นก็คือเช่นลดระดับการทูตกับอิสราเอลเป็นการประท้วงนะครับหรือว่าจะไปสักข้อเสนอก็ได้ในเรื่องการ sanction เป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้แม้ว่าเราจะทำตัวบอกว่าเป็นกลาง แต่เราก็ปล่อยให้ทูตอิสราเอลเนี่ยกระทำการทั้งหลายเนี่ยแบบที่ผิดธรรมเนียมการทูตหรือผิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยซ้ำ เช่นบุกเข้าไปในรัฐสภา ไปแถลงกับคณะกรรมการกรรมาธิการต่างประเทศทั้งวุฒิสภาและสภาผู้แทนนะครับ หรือจัดม็อบ ตุ๊กๆออกไปโฆษณาชวนเชื่อบนถนนจนกระทั่งกระทรวงต่างประเทศถูกด่าเยอะก็เลยต้องไปปรามหน่อย แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังทำสิ่งเหล่านี้เขาทำทุกวิถีทางนะครับเขาทำทุกวิถีทางที่จะใช้กลไกทั้งการทูตและการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อบดบังสิ่งเหล่านี้ เพราะงั้นสิ่งที่อยากเห็นคือรัฐบาลไทยอาจจะต้องทำในทาง active มากกว่านี้ คือผมเป็นพวก proactive ไม่อยากจะว่าเอ้ยตามน้ำเข้าไปเรื่อยๆ แล้วไม่ทำอะไร สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า รัฐบาลไทยอาจจะต้องดำเนินการที่เรียกว่า proactive หน่อย แล้วเราจะต้องเรียกร้องเรื่องการให้มีมนุษยธรรมมากขึ้น
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในที่ประชุมสภาเนเซตของอิสราเอล โยอาฟกาเลนมีปากเสียงกับ เนตันยาฮูอย่างรุนแรง ก็คือว่าประเด็นที่ โยอาฟกาเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนั้น ต้องการให้เนตันยาฮูนั้นเจรจากับฝ่ายฮามาสเพื่อ เจรจาเอาตัวประกันนั้นกลับมา แต่ปรากฏว่า เนตันยาฮูไม่ยอม นะครับ ไม่ยอมแล้วก็ โยอาฟกาเลนเนี่ยเคยลาออกไปแล้วหนหนึ่งตอนหลังก็เอากลับมา แต่วันนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ประเด็นของ การที่รัฐบาลอิสราเอลเนี่ย มีความเหิมเกริมตอนไป โจมตีที่กรุงเบรุต ที่ได้ ฆ่าชีวิตของฮัสซัน นัสรุลลอฮ์ผู้นำของฮิซบุลลอฮ์นั้น ก็ได้ประกาศบุกไปภาคพื้นดิน ในเลบานอน ตอนใต้ นะครับก็ติดชายแดนกับ อิสราเอลทางตอนเหนือปรากฏว่า บุกไม่กี่วันเนี่ยที่ผ่านมาปรากฏว่า ถูกฝ่ายฮิซบุลลอฮ์นั้นตอบโต้และก็เสียชีวิตไป8 นายและก็มีระดับ แกนนำอยู่ประมาณ2 คนก็เสียชีวิตและก็บาดเจ็บอีกหลายสิบคน เราจะเห็นได้ใน YouTube หรือในสื่อที่มีการเอา คนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บนั้นขึ้นบนเปล และก็นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วอิสราเอลก็น่าจะรู้เพราะว่าสงครามที่รบกันมาเมื่อปีคริสต์ศักราช 1982 และก็สิ้นสุดในปีคริสต์ศักราช 2000 นะครับที่การต่อสู้ระหว่าง ฮิซบุลลอฮ์กับรัฐบาลอิสราเอลโดยหลักโดยธรรมชาติตรงนี้เราไม่ต้องการที่จะไป ใช้อาวุธหรือใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา แต่มันต้องใช้ก็ต่อเมื่อ defense ตัวเองปกป้องเกียรติภูมิทรัพย์สินและก็แผ่นดินเกิด นะครับนี่คือชัดเจนที่ทางฝ่ายที่ต่อสู้ในปัจจุบันที่เขาพยายามและเขาก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายในเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของการศึกษามหาลัยกาซาที่มีอยู่ในแผ่นดินฉนวนกาซาก็ถูกทำลายซึ่งเป็นแหล่งก่อเกิดของปัญญาชนชาวปาเลสไตน์ มาโดยตลอด นะครับเพราะว่าเวลาเราฉายภาพของ ฮามาสเนี่ย เราก็มองแค่ว่าเป็นกลุ่มที่จับอาวุธขึ้นสู้แต่เพียงอย่างเดียวมันไม่ใช่แต่ในบริบทขององค์กรที่ทำหน้าที่ในทุกๆด้านในด้านของสวัสดิการทางสังคมในด้านของอาชีพต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องหลักเป็นนโยบายและก็เป็นยุทธศาสตร์ในการสร้างชาติในการสร้างแผ่นดินของชาวปาเลสไตน์ในอนาคตข้างหน้าที่จะต้องติดอาวุธทางสติปัญญา และติดอาวุธทางด้านจิตใจจิตวิญญาณ และก็การเสริมสร้าง วุฒิภาวะในเรื่องของสุขภาวะที่ดี พร้อมที่จะดำเนินชีวิตใน แผ่นดินของพวกเขา
ระยะเวลาประมาณสัก10เกือบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสเดินทางไป ประชุมในองค์การระหว่างประเทศในส่วนที่ผมทำงานเนี่ยนะครับ แต่ว่าหลังจากการประชุมเนี่ย มันก็จะมีการพูดกันถึงเรื่องสิ่งที่เราพูดกันว่าความกังวลที่เรามีต่อ อนาคต ของมุสลิมในการสร้างความเข้าใจ ที่จะ สถาปนาวิธีการใหม่ที่ดีกว่า ในซาอุดิอาระเบียเองเนี่ย ถึงแม้ว่าในหน้าฉากเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้ชัดเจนแต่ว่า ในการประชุมหลายๆครั้ง ในตอนที่เราไปเจรจาการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียเนี่ย เขามีท่าทีที่ชัดเจนในลักษณะของการที่จะ ถอยห่างไปสู่การมีความสัมพันธ์ หลายด้านที่มากขึ้นตัวอย่างเช่น การกลับฟื้นคืนสัมพันธ์กับอิหร่าน ซึ่งเขาสามารถที่จะทำได้สำเร็จในเวลานี้ และในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเขาก็ประกาศบอกว่าเขาไปอยู่กับ BRICS ถอนตัวออกมาจากภาวะของการ ถูกพันธนาการจากสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเราคุยกับเด็กอายุ 30 ปีลงเนี่ยของ ประมาณสัก 35 ลงมาเพราะว่านายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียหรือMBS เนี่ยอายุแค่ 39 ปี นะครับแต่ว่าความคิดอ่านของเขาเนี่ย ต่างกันมากกว่าผู้นำของเราอายุ 38 ปีเนี่ย นะครับมากนะครับก็คิดเอาเองแล้วกันผู้นำของเราเป็นใคร ในเชิงลึกเนี่ย บรรดาผู้นำของอาหรับรุ่นใหม่เนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถในการใช้ภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษา คือมันมากกว่าภาษาอาหรับแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศส นะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างความเจริญเติบโตในลักษณะของการใช้วิทยาศาสตร์ประยุกต์มากขึ้นและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเหล่านี้มันก็จะมีผลต่อการสร้างความแข็งแกร่งในอนาคต เพราะการสร้างความแข็งแกร่งในอนาคตโดยเนื้อแท้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันเรื่องของ wisdom ก็คือ พลังปัญญาไซออนิสต์เนี่ยทำให้ภาพรวมของ ยิวบริสุทธิ์เนี่ยตกต่ำลงตามไปด้วย เพราะนั้นมันก็จะมีแง่มุมของคนอีกกลุ่มหนึ่งของกลุ่มของพวกยิวเนี่ยที่พยายามที่จะปฏิเสธไม่ให้คนรุ่นหลังของเขาเนี่ยเข้าไปเจือสมกับพวกไซออนิสต์ เพราะฉะนั้นถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นนะครับว่า สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ทำลายตัวเองลงไปเรื่อยๆ ใครจะคิดนะครับคนอย่างไบเดนแล้วก็มาทรัมป์ คนรุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกาไปไหนกันหมด กมลาแฮร์ริสขึ้นมาแล้วก็เหมือน fake นะคือมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าความเป็นภูมิปัญญาของโลกตะวันตกเนี่ย มันหายไป การชุมนุมตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการชุมนุมในประเทศตะวันตกที่ใหญ่โตมาก ก็คือการชุมนุมที่ปฏิเสธ หรือขีดวง ถ้าเราใช้ภาษาการทหารก็คือ ตีโอ ไม่ให้คนอย่างในกลุ่มของยิวไซออนิสต์เนี่ย มีฤทธิ์ออกไปข้างนอกให้มาก เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้เราเห็นนะครับว่าปัญญาชนของไซออนิสต์เองเนี่ยก็เริ่มถอยห่างออกไปหลายคนเริ่มอพยพกลับไปอยู่ที่อื่นๆนะ บางส่วนก็อาจจะไปอยู่ในแอฟริกาใต้บ้างไปอยู่ในที่ต่างๆที่เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะใช้ภูมิปัญญาได้ดีกว่าคนอื่นๆผมเรียกร้องอย่างนี้นะคือประเทศไทยของเราเองเนี่ยผมคิดว่า เราน่าที่จะต้องรณรงค์ให้คนไทยเห็นว่า มุสลิมเป็นผู้ที่รักสันติ มุสลิมเป็นผู้ที่ ไม่ได้ย่นย่อกับการสงครามแต่ประการใดแต่เราต่อสู้เพื่อที่จะทำให้โลกใบนี้เห็นว่าสันติภาพโดยเนื้อแท้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากคนมุสลิมเพราะถ้าเราทำอะไรผิดพลาดนิดเดียวเนี่ย เหมือนที่เนทันยาฮูอ้างเนี่ย อ้างโดยไม่มีรากเลยนะคือว่าฮามาสบุกเราเราก็สร้างสันติภาพด้วยการไปถล่มเขา แล้วเขาตะโกนก้องเลยในห้องประชุมสหประชาชาติเรากำลังสร้างสันติภาพอยู่ในเวลานี้ เพราะฉะนั้นการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยเราสิ่งที่เราจะต้องกระทำก็คือว่าการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยเราจะมี จุดยืนที่สำคัญก็คือ เราต้องการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกนี้ในช่วงนี้เนี่ยในประเทศ มุสลิมในหลายๆที่เนี่ย ดูเหมือนจะรณรงค์ในเรื่องนี้ไปในแนวทางเดียวกัน ก็คือการชี้เห็นว่าอารยธรรมที่แท้จริง คืออะไร และสิ่งที่การใช้ความรุนแรงแบบป่าเถื่อน ของอิสราเอลนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง ของการต่อต้านเรื่องของอารยธรรมโดยเนื้อแท้ ในช่วงระยะเวลาปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับมอบหมายจากท่านจุฬารัฐมนตรีเนี่ย ให้ไป ร่วมการประชุม ระหว่างประเทศหลายครั้งนะครับ และในการประชุมเหล่านั้นก็จะพูดในแนวเดียวกันก็คือ เราพูดถึงความจริงที่อิสราเอลได้กระทำอยู่ในเวลานี้ และขณะเดียวกันทางออกของเราก็คือสร้างคนรุ่นใหม่ของประเทศของเรา ให้เป็นผู้ที่มีความ เฉลียวฉลาดมากขึ้น มีความรอบรู้มากขึ้น มีความกล้าที่จะ แสดงให้เห็นถึง วิธีการ อันหฤโหด ของโลกตะวันตกเองที่ได้กระทำในสิ่งเหล่านี้ สหประชาชาติในถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า มันจะมีแรงกระทบและแรงขับเคลื่อนของประเทศจำนวนมากที่จะไม่ยอมให้ประเทศเพียง5ประเทศเนี่ยใช้สิทธิ์ในการวีโต้ในทุกเรื่อง ถ้าเราทำตรงจุดนั้นได้เนี่ย ชัยชนะก็จะเป็นผู้รักสันติโดยเนื้อแท้ ขอให้พวกเราคิดอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเรา พยายามที่จะศึกษาอิสลามอย่างจริงจังว่าคุณไม่มีทางที่จะไปล้างความคิดของคนเหล่านี้ซึ่งเป็นพวกไซออนิสต์ความจริงที่ปรึกษาของผมคนหนึ่งเนี่ย ในตอนเรียนหนังสือเนี่ยเป็นยิวนะ แต่เขาบอกเขาไม่ใช่ไซออนิสต์ เขาไม่ใช่แล้วเขา กิจวัตรประจำวันของเขาในหลายเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับมุสลิมมาก ในเชิงหนึ่งในเชิงลึกแล้วเขาก็พยายามที่จะบอกว่า วิธีการที่เราจะต่อสู้กับคนเหล่านี้ได้ก็คือ สร้างสัจธรรมให้เกิดขึ้น เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วความโป้ปดมดเท็จทั้งหลายก็จะหายไป เราสังเกตนะครับว่าเวลานี้สื่อมวลชนในสหรัฐอเมริกาที่เป็นสื่อมวลชนใหญ่ๆเนี่ย กำลังล้มละลายเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Washington Post หรือว่ากรณีของสื่อมวลชนอย่างกรณีของ CNN เพราะมันมีสื่อทางเลือกที่เข้ามา แล้วเราก็จะเห็นนะว่าอัลจาซีรอเนี่ยสู้อย่างโดดเดี่ยวแต่ว่าคนรับฟังเขามากขึ้น ให้ข้อมูลที่เป็นจริงมากขึ้น แล้วคนที่เคยทำงานที่เป็นมุสลิมอยู่ใน CNN ก็กลับมาทำงานอยู่ในฟรอนต์นี้มากขึ้น นั่นเป็นวิธีการของสู้กันด้วยพลังปัญญา ถ้าเรายังสู้กันด้วยการที่ไม่ใช้ภูมิปัญญา เราแพ้แน่นอน ท้ายสุดเนี่ยเราก็จะทำให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งเหล่านี้ นะครับมาเลเซียเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ ในการ ประท้วงอิสราเอล ด้วยการใช้วิธีการนอกรูปแบบที่เราทำก็คือแอนตี้ สินค้าทั้งหลาย สารพันอย่าง แล้วผมมีโอกาสพบกับอัลวัตอิบราฮิมเขาก็บอกว่าเมืองไทยทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่วันหนึ่งเราต้องทำในสิ่งเหล่านี้การต่อสู้มันมีหลายวิธี แต่การต่อสู้ที่ดีที่สุดคือ การใช้พลังปัญญาอย่างชาญฉลาดพอ และรู้เขาชัดเจนว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ นะครับผมไม่ใช่นักต่อสู้ที่จะเคลื่อนไหวบนท้องถนน แต่เป็นนักต่อสู้ที่จะสร้างคนรุ่นใหม่ ที่จะคิดในสิ่งที่ดีกว่า เพื่อไม่มีคำว่าสิ่งที่ดีที่สุดในทัศนะคนทั่วไปสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตและเราก็ต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ตรงจุดนี้ผมคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนผ่าน และผมเชื่อว่าอีกไม่นานรัฐ ยิว ในพื้นที่ปาเลสไตน์ จะถูกทำลายอย่างย่อยยับ
ก็อยากจะ เก็บตกนะครับในสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในที่ประชุมสภาเนเสตของอิสราเอล โยอาฟกาเลนมีปากเสียงกับ